สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์เดียวกันนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์จะเป็นรูปนัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะจ๊ะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ นะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะจ๊ะพี่ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สองนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สาม องค์ที่สามนะคะ เป็นครั่งนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ค่ะข้างหลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดตโนดหลวงเป็นองค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่ องค์ที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นองค์ที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ พระสมเด็จนะคะ องค์ที่ห้านะคะ องค์นี้นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ องค์ที่หก ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หกนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ องค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่เจ็ดเหรียญขวัญถุงนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่ารุ่นสอง เหรียญขวัญถุงนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปด นะคะ เป็นหลวงพ่อพระใสหน้ายักษ์นะคะ เขย่าแล้วมีกิ่งนะคะ พี่ๆ มีเสียงกิ่งนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่แปดนะคะ เขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้วยนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าเป็นจอบหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่เก้านะคะ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ หลวงพระสมเด็จนะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สิบสอง ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อพวงนะคะ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน ด้านหลังนะจ๊ะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อพวงนะคะ พี่ๆเป็นองค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่เป็นพระลีลานะคะ เนื้อผงยาจินดามณีนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระลีลานะคะ เป็นองค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้าเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบห้านะคะ พี่ๆ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะจ๊ะ องค์ที่สิบหกเป็น พระสมเด็จนะคะ อ่า พระสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบหกนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็น เหรียญสร้างชาตินะคะ เหรียญสร้างชาติ องค์ที่สิบเจ็ด ด้านหลังนะคะ เหรียญสร้างชาตินะคะ เป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้หนูให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากดูแล้วถ้าหนูให้ดูเร็วไปนะคะ ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะคะ ทางไลน์นะจ๊ะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่สามร้อยนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส รับแบบเก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบนะจ๊ะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ห้าสิบนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ หนูจะลงคลิปทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ เวลาเกือบๆหนึ่งทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ